ทุกวันทุกวันที่เรามีชีวิตอยู่เดินเหินเดินเรือนั่งนอน เราก็อาศัยการพิจารณา พิจารณาเขาว่าสมมติว่า พี่อยู่ที่บ้านอย่างนี้ให้ลูกศิษย์ไปเอาพานเงินเก็บ ที่ตึกมาเป็นคุณ คุณพี่ทำไง มันคืนนี้ก็แล้วเช้าแล้วพี่ก็แอบไปเก็บเองเลย พอเราไปเก็บเองเราก็จะโอ้ท้ายสุดเนาะ เอาไปเอามาเนี่ย เราก็ต้องทำเอง คน ลูกศิษย์ บริวารเราก็ช่วยเราได้บ้าง แต่ท้ายสุดคนที่ช่วยเราที่ดีสุดก็คือเรา เหมือนโยมเอสออกมาจากบ้านอย่างเงี้ย ท้ายสุดคนที่ช่วยเราเรามีความสุขที่สุดก็คือเราไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ไม่ใช่น้องสาวแต่เป็นเรา เราและเราเท่านั้น แต่คนอื่นน่ะอาศัยชั่วคราว ทำไมรู้เหรอ เพราะถ้าอยู่บ้านต่อไปเพี้ยนแน่ ความสุขก็ต้องอาศัยเราความทุกข์ก็อาศัยเรา สุขทุกข์และสุขก็อาศัยเรา คนอื่นอาศัยได้บ้าง อาศัยบ้างไม่อาศัยบ้างเอาไม่เอาไม่นั่น อาศัยเราด้วย เขาก็เตือนไม่ให้ยึดติดกับสิ่งใดเพราะว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เรายึดติด ถ้าเรามันเป็นไม่ตายเนี่ยเอาแขน มีลูกมีบุตร เหมือนกับเขาบอกว่ามีลูกก็เหมือนกับเอาบ่วง เอาบัวผูกคอ ถ้ามีภรรยา มีบุตรบ่วงเงินเกี่ยวพันคอ เต้าผูกบาทาคอ ห้องไว้ภรรยาเยี่ยงโยมบ่วงคอแล้วอื่นมือนาง ถ้ามีบุตรไม่ตายแต่เอาเชือกผูกคอ ถ้ามีเงินมีทอง ก็ไม่ตายอยากเอาเชือกผูกเท้า ถ้ามีภรรยาก็ไม่ตายแต่เอาเชือกผูกแขน หมายถึงว่าคนมีแล้วรู้สึกว่า เมียของฉัน ผัวของฉัน เงินของฉัน ถ้ารู้สึกไปอย่างนี้นะ มันจะเป็นความผูกพันที่ลึกซึ้งเลย ความผูกพัน พอมันต้องพัดพรากจากน้ำตาพังเลย แต่คนฉลาดทั้งหลาย ในหลวงร.9คนเป็นโยมเป็นฆราวาสเนี่ยไม่ฉลาดเลย คนก็สักแต่ว่าเฉย พิจารณา หนึ่งก็เป็นอาศัย วัตถุอาศัยชั่วคราว ลูกก็อาศัยชั่วคราว เมียก็อาศัยชั่วคราว ถึงจะพิจารณาไม่ได้ทั้งหมดทั้งสิ้นแต่มันก็บางเบาดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างมันจะ ความผูกพันมันจะซึมซับไปเรื่อยๆจะซึมเข้าไปเส้นเลือดเลย มันไม่ใช่ซึมธรรมดาแค่พูดถึงเรื่องจากน้ำตาพังเลย พัดพรากน้ำตาพังเลย มันซึมซับขนาดนั้นนะมันกินหัวใจเราเลย เราจะปล่อยให้ความผูกพันมันทำลายใจเราเลยแต่รู้ตอนไหนที่มันทุกข์มากตอนที่มันต้องพัดพรากจากกันเนี่ย ตอนที่คิดถึง ก็มันไม่มีที่พึ่ง ก็เลยคิดถึง